การเมืองมันเป็นเรื่องของคนทุกคน การเป็นดาราเนี่ยมันให้ความสุขกับคนได้แค่ผ่านการดู แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราลงมือทำเพื่อให้เป็นตัวอย่างกับคนอื่นๆ ไม่อยากแค่ดูไม่อยากแค่ด่าแล้วอยากจะทำมาแนะนำตัวนะครับเพชรกรุณพลนะครับผู้สมัครสสเขตจตุจักรหลักสี่พรรคก้าวไกลนะครับเบอร์หกนะครับเข้าคูหากาเบอร์หกนะครับ
ครับ
ผมแบ่งข้างชัดเจนครับเพราะผมอยู่ข้างประชาชนและผลประโยชน์ของประเทศชาติครับ
อ้าวแล้วไม่ประชาชนมีข้างไหนกัน
ข้างนายทุนไงครับข้างนายทุนที่แบ่งประชาชนให้แตกแยกกันแล้วปกครองมันไม่มีนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวามันมีแต่ฝั่งคนที่เป็นคนรวยกับคนจนที่คนรวยกุมอำนาจกุมเสียงกุมทรัพยากรส่วนใหญ่ของประเทศไว้แล้วเมื่อไหร่คนจนจะลืมตาอ้าปาก
และหัวหน้าพรรคคุณและอดีตหัวหน้าพรรคคุณไม่ใช่นายทุนเหรอครับ การเป็นนักการเมืองต้องมีสตังค์ไหมครับ
นักการเมืองหลายๆคนชอบที่จะสร้างบุญคุณให้กับคนมีปัญหาให้โทรหานักการเมืองคนเดียวเขาจะไม่สอนให้ประชาชนของเขาได้รู้ว่าประชาชนเองสามารถที่จะเรียกร้องหรือสามารถที่จะสร้างชีวิตที่ดีได้ด้วยมือของตัวเอง
อ๋อ
การตัดลบงบประมาณกองทัพการยกเลิกเกณฑ์ทหารการลดจำนวนนายพลการเพิ่มสวัสดิการทหารการลดขนาดกองทัพให้เล็กแต่มีประสิทธิภาพไม่มีพรรคไหนกล้า
ฝากอะไรแบงค์รัฐบาลไหมครับ
ฝากถึงรัฐบาลเหรอครับตั้งใจทำทุกอย่างเพื่อประชาชนนะครับถ้าไม่มีความสามารถก็ลาออกเถอะครับ
ครับ ครับด้วยความเคารพคุณเพชรรายการหนึ่งเขาสามารถพูดกันได้ขนาดนี้เลยครับ นี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ก้องสตอรี่ครับวันนี้ครับวันนี้ผมอยู่ที่ตลาดเสือใหญ่เขตจตุจักรตามแคมเปญก้องสตอรี่เรื่องการเมืองเป็นเรื่องของทุกคนครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับวันนี้ผมจะมีโอกาสนัดสัมภาษณ์นะครับคุณเพชรกรุณพลซึ่งจริงๆแล้วเขาก็เป็นนักแสดงเป็นดารานะครับแต่เป็นดาราที่ผันตัวมาเป็นนักการเมืองอย่างเต็มตัวครับเลยอยากรู้ว่ามุมมองวิธีคิดการเมืองของเขาเป็นอย่างไรครับแต่ต้องขอบอกนะครับผมจะสัมภาษณ์อย่างเป็นกลางที่สุดเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมาครับ
และไม่สามารถที่จะนำมาขายได้นะครับนั่นทำให้เกิดปัญหาว่าหมูขาดตลาด
คุณกรุณพลสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผมผมขออนุญาตนั่งนะครับ
ผมขออนุญาตถอดด้วยแล้วกันนะครับจะได้คุยกันได้เมื่อกี้ตรวจ
อ่าได้ครับเพราะ เพราะ
เอ ที เค มาแล้วโอเค
อ่าตรวจแล้วเหมือนกันครับเรื่องมีอยู่ว่านะครับเพื่อเป็นไปตามความตั้งใจของเรานะก้องสตอรี่ก็คืออยากให้ทุกคนทราบว่าการเมืองเป็นเรื่องของทุกคน
ถูกต้องครับ
ซึ่งจะมีการเลือกตั้ง
อันนี้เป็นเลือกตั้งซ่อมเขตจตุจักรหลักสี่
ครับผม เหตุผลใดคุณกรุณพลถึงเข้าสู่วงการการเมืองและเป็นผู้สมัครสสเขตนี้ครับ
คำถามนี้คนถามเยอะมากนะครับอย่างที่คุณก้องบอกตั้งแต่แรกนั่นแหละว่าการเมืองมันเป็นเรื่องของคนทุกคน
ครับ ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าเราอ่ะมีส่วนร่วมทางการเมืองได้ด้วยการออกมาเรียกร้องเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือเราเห็นว่าคนอื่นที่ไม่ใช่เราไม่ได้รับความเป็นธรรมเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ออกมาเรียกร้องพอออกมาเรียกร้องมันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอ่ะมันไม่เกิดการแก้ไขหรือแก้ไขแต่แก้ไขแบบขอไปทีจนเรารู้สึกว่าเอ๊ะ
ครับ
แล้วเราจะนั่งอยู่อย่างนี้เหรอ เอ๊ะเราก็ไม่ได้ลำบากเราก็พอมีเวลาเราก็พอจะมีความรู้เราก็พอจะมีช่องทางที่จะมาช่วยคนอื่นได้แล้วเราจะนั่งอยู่เฉยๆโดยที่ไม่คิดจะทำอะไรเพื่อประชาชนหรือเพื่อสังคมโดยรวมบ้างเหรอก็เลยตัดสินใจว่าเออโดดลงมาดีกว่าเพราะอย่างน้อยการเป็นดาราเนี่ยมันให้ความสุขกับคนได้แค่ผ่านการดูเหมือนคุณอ่ะคุณมาให้ความรู้คนจากการดูแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราลงมือทำในสิ่งนั้นๆเพื่อให้เป็นตัวอย่างกับคนอื่นๆเพื่อให้คนอื่นๆทำตามเราหรือลงมือทำเพื่อแก้ปัญหามากกว่าการพูดมันน่าจะทำให้สิ่งที่อยู่ในสมองเราสิ่งที่อยู่ในใจเรามันเกิดผลสำเร็จได้เร็วกว่าก็เลยโดดลงมาเลย
ครับ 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 อ๋อ นั่นหมายความว่าคุณเพชรก็เลยบอกว่าลงมาสมัครเพราะอยากจะทำแล้ว
ใช่อยากจะทำ
ไม่อยากดู
ใช่
อยากจะทำ
ไม่อยากแค่ดูไม่อยากแค่ด่าแล้วอยากจะทำอ่า
ครับ ทำไมถึงตัดสินใจเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลครับ
อาจจะเพราะว่าไปคุยกับผู้บริหารพรรคแล้วเรารู้สึกว่าเขามีความเป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็ไม่ได้มีชั้นวรรณะไม่มีศักดินาเป็นการคุยกันอย่างเปิดใจแล้วก็ในประเด็นที่เราอยากขับเคลื่อนเป็นพรรคเดียวที่มีประเด็นเดียวกับเราพรรคอื่นๆไม่กล้าในการขับเคลื่อน
ครับ ครับ
ในประเด็นที่เราสนใจ
และคุณเพชรคิดว่าความรู้ความสามารถอะไร คุณเพชรถึงมีคุณสมบัติที่เหมาะสมควรจะเป็นสสของประเทศไทยครับ
จริงๆแล้วความรู้ความสามารถไม่ว่าคุณจะจบอะไรเรียนอะไรมาหรือเรียนไม่จบก็ตามผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือประสบการณ์และการมีตรรกะที่ไม่ผิดเพี้ยนในด้านการการแก้ปัญหาหรือการเข้าใจเพื่อนมนุษย์อย่างพรรคก้าวไกลเนี่ยนโยบายของเราคือเห็นคนเท่ากันเสมอกันและเรามีนโยบายที่ต้องการให้เกิดสวัสดิการทั่วหน้าให้คนจนกับคนรวยมีช่องว่างที่ใกล้กันมากๆไม่ใช่คนรวยก็รวยมากคนจนก็จนมากคนจนต้องสามารถเข้าถึงสวัสดิการของรัฐได้อย่างเท่าเทียมพอๆกับคนรวยหรือแม้แต่การจัดสวัสดิการเรื่องการศึกษาสวัสดิการของข้าราชการของหน่วยงานต่างๆต้องอยู่ในการที่เท่าเทียมและตรวจสอบได้
ครับ และคุณเพชรคิดว่าถ้าคุณเพชรมีโอกาสได้เข้ามาเป็นสสคิดว่าจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับปรุงอะไรบ้างครับ
สิ่งแรกเลยที่อยากจะเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงเลยก็คือเรื่องสวัสดิการของผู้สูงอายุและผู้พิการรวมถึงเยาวชนเพราะว่าในพื้นที่เขตหลักสี่เนี่ยมีชุมชนที่ถูกจัดตั้งโดยกทมหรือชุมชนที่เป็นชุมชนของการเคหะเนี่ยอยู่ประมาณเจ็ดสิบห้าชุมชนและในเขตจตุจักรมีอีกสิบห้านั่นก็รวมเก้าสิบชุมชนซึ่งมีคนในกลุ่มนี้เป็นหมื่นๆและคนที่อยู่ในเคหะชุมชนหรือชุมชนจัดตั้งเนี่ยก็จะมีรายได้ค่อนข้างน้อยนะและพออยู่ในช่วงโควิดเนี่ยรายได้ในการที่จะ
ครับ ครับ
หาเลี้ยงท้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองมันน้อยลงค่าใช้ค่าไฟค่าน้ำมันค่าหมูค่าอะไรก็แพงแต่รายได้เท่าเดิมมันก็ลดลงเพราะฉะนั้นเราต้องการปรับเปลี่ยนในเรื่องค่าครองชีพให้มันลดลงก็คือเราเป็นพรรคฝ่ายค้านสิ่งหนึ่งที่ทำได้ก็คือการตรวจสอบและผลักดันนโยบายของเราเราก็ต้องไปตรวจสอบว่าทำไมทำไมรัฐบาลถึงไม่เริ่มโครงการคนละครึ่งที่ชาวบ้านชื่นชอบสามารถปรับเปลี่ยนหรือเริ่มได้ไหมหรือวิธีการเสียภาษีของแม่ค้าแม่ขายที่ได้รับเงินไปแล้วทำยังไง
ครับ ครับ
หรือสามารถหาสินค้าราคาถูกมาขายให้กับชาวชุมชนหรือประชาชนในพื้นที่ได้ไหมหรือแนะนำเสนอวิธีการในการจัดการวิกฤตอย่างวิกฤตอาฮิวาแอฟริกาของหมูเราก็มีวิธีการในการรับมือที่พร้อมที่จะนำเสนอให้รัฐบาลไปทำหรือแม้แต่การฉีดวัคซีนทำไมเราถึงต้องให้คนเดินทางด้วยขนส่งสาธารณะเพื่อไปฉีดทั้งๆที่เขาไม่มีเงินทั้งๆที่เขามีรายได้น้อย
ครับ
ทำไมเราถึงไม่จัดวัคซีนหน่วยฉีดกระจายไปตามที่ต่างๆตามชุมชนต่างๆด้วยใช้ชุดเคลื่อนที่เร็วของสาธารณสุขหรือกระจายไปตามร้านขายยาที่มีเภสัชกรที่มีใบอนุญาตเป็นผู้ฉีดเหมือนอเมริกาหรือทางยุโรปเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปถึงจุดฉีดให้กับชาวชุมชนซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เขาก็จะสามารถเก็บเงินที่จะต้องเสียไปตรงนี้ได้
ครับ และในฐานะนะครับที่พี่เพชรเนี่ยคาดว่าอาจจะเป็นว่าที่สสของเขตนี้นะครับ
อ่าอ่า
คิดว่าเราจะแตกต่างจากคนอื่นหรือไม่อย่างไรครับ
เราก็คงแตกต่างครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพรรคก้าวไกลเราเป็นพรรคที่ไม่ประนีประนอมเราไม่ประนีประนอมกับทุนผูกขาดเราเป็นพรรคเดียวที่กล้าพูดถึงการรวมธุรกิจขนาดใหญ่ที่เราเกรงว่าในอนาคตจะเกิดการผูกขาดในอนาคตเพราะไม่อย่างนั้นมันจะไม่เกิดการแข่งขันสมบูรณ์ตามหลักของเศรษฐศาสตร์ตามหลักการตลาดหรือแม้แต่เรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกองทัพไม่มีพรรคไหนกล้าแตะการตัดลบงบประมาณกองทัพการยกเลิกเกณฑ์ทหารการลดจำนวนนายพลการให้เหลือแต่ทหารที่สมัครใจการเพิ่มสวัสดิการทหารการลดขนาดกองทัพให้เล็กแต่มีประสิทธิภาพไม่มีพรรคไหนกล้าเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าพรรคก้าวไกลเราเนี่ยถ้าได้สสเพิ่มมาอีกหนึ่งคนการตรวจสอบการถ่วงดุลมันจะมีมากขึ้น
ครับ และในมุมมองของคุณเพชรกรุณพลครับ คิดว่านักการเมืองที่ดีในมุมมองคุณเพชรคืออะไรครับ
นักการเมืองที่ดีก็คือนักการเมืองที่ไม่มี hidden agenda หรือไม่มีเรียกว่าผลประโยชน์ทับซ้อนแล้วก็จริงใจพูดตรงๆอธิบายให้ประชาชนเข้าใจแล้วที่สำคัญคือต้องมีความใกล้ชิดกับประชาชนรับฟังปัญหาและก็ต้องให้ความรู้ประชาชนด้วยเพราะสิ่งหนึ่งที่ผมกังวลมากๆคือนักการเมืองหลายๆคนชอบที่จะสร้างบุญคุณให้กับคน
สร้างบุญคุณให้กับคน
ใช่อย่างเช่นมีปัญหาให้โทรหานักการเมืองคนเดียวเขาจะไม่สอนให้ประชาชนของเขาได้รู้ว่าประชาชนเองสามารถที่จะเรียกร้องหรือสามารถที่จะสร้างชีวิตที่ดีได้ด้วยมือของตัวเอง
อ๋อ ทำยังไงครับ
อย่างเช่นน้ำไม่ไหลไฟดับเจ็บป่วยไม่มีกินน้ำท่วม
ถนน
ต้องโทรหาสสอย่างเดียวแต่เขาไม่เคยบอกว่าคุณมีหนึ่งหกหกศูนย์ศูนย์นเรนทรไว้รับส่งผู้ป่วยได้คุณมีหนึ่งเก้าหนึ่งไว้โทรได้
เอ้า
ถนนไม่เรียบหรือมีน้ำขังคุณโทรบอกกทมคุณสามารถส่งเรื่องได้ที่หนึ่งห้าห้ากทมแล้วคุณก็ตามเรื่องถ้าตามเรื่องนานเกินไปแล้วคุณไม่ได้เรื่องคุณค่อยมาบอกนักการเมืองให้นักการเมืองเป็นผู้ส่งสารต่อไปยังข้าราชการว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณถึงไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนของข้าราชการคุณสามารถที่จะถูกโดนมาตราหนึ่งห้าเจ็ดละเว้นปฏิบัติหน้าที่ได้แต่เขาไม่บอกประชาชนเขาต้องการให้ประชาชนส่งทุกอย่างมาหาเขาเพื่อวันหนึ่งพอทำได้ปุ๊บอ้าวผมซ่อมให้แล้วนะถนนผมทำให้ไฟติดแล้วนะผมทำให้น้ำไหลแล้วนะแต่ถามว่านักการเมืองเป็นคนทำไหมไม่ใช่มันคือหน่วยงานราชการต่างหากที่เป็นคนทำให้แต่เขาเคลมผลงานเป็นของตัวเองนี่คืออย่างหนึ่งที่ผมอยากจะมาเป็นสสเพื่อบอกประชาชนว่าไม่ใช่แค่นักการเมืองที่จะต้องเป็นบุญคุณกับคุณคุณจะต้องเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือตัวเองรู้ช่องทางที่จะเรียกร้องผลประโยชน์ให้ตัวเองครับ
ครับ ครับ อ๋อนี่คือ ครับ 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 คุณเพชรกรุณพลครับ ณ วันนี้เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณคิดว่าการเมืองไทยณวันนี้เป็นอย่างไรครับ
การเมืองไทยณวันนี้เป็นการสมประโยชน์ของผู้มีอำนาจและนายพลผู้มากบารมีไม่เคยเห็นหัวประชาชนไม่เคยคิดจะแก้ปัญหาเมื่อไหร่ก็ตามที่มีปัญหาก็จะโยนกันไปกันมาไม่ใช่ความผิดของฉันเป็นความผิดของแกเป็นความผิดของคนนู้นคนนี้ทั้งๆที่หัวใหญ่สุดต้องเป็นคนที่คุมเป็นคนที่เป็นสมองเป็นคนที่เป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องประชาชนแต่วันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหัวนั้นอยู่ที่ไหนนะครับหรือเป็นหัวเปล่าๆก็คิดว่าการเมืองจะเปลี่ยนแปลงได้อยู่ที่ประชาชนทุกคนครับ
ครับ ครับ ด้วยความเคารพคุณเพชร รายการหนึ่งเขาสามารถพูดกันได้ขนาดนี้เลยเหรอครับ
ใช่เพราะไม่ใช่รายการผมนี่ฮะ
อ๋อ
ถ้าโดนถ้าโดนถอดก็ไม่ใช่เป็นเป็นรายการผมนี่ครับ
อ๋อ
คุณรู้จักเจ้าของรายการไหมครับ
ครับ ครับ อ๋อ เพราะเพราะคุณไม่ประนีประนอม
เออ ถูกต้องครับผมไม่ประนีประนอมผมพุ่งชนทุกปัญหาครับ
อ๋อ ครับ แล้วถ้าคนหลายคนเขาบอกว่าคุณเพชร คุณรุนแรงไปหรือเปล่า ไม่เหมาะกับคนไทยเลย พูดอะไรอย่างนี้กลางหรือเปล่า อะไรยังไงเนี่ยคุณเพชร
ผมต้องบอกว่าคนไทยชอบบอกว่าเราเป็นคนที่ประนีประนอมค่อยๆแก้ปัญหาผมถามว่าปัญหาที่หมักหมมอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมันเกิดเพราะประนีประนอมหรือเปล่าครับมันเกิดเพราะอารุ่มอร่วยกันมันเกิดเพราะว่าเรากลัวว่าอีกฝั่งหนึ่งจะบาดเจ็บกลัวว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะเสียใจหรือเปล่าเราถึงไม่เคยแก้ปัญหาได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด
คุณยั่วยุแบ่งพรรคแบ่งข้างหรือเปล่า
ผมแบ่งข้างชัดเจนครับว่าผมอยู่ข้างประชาชนและผลประโยชน์ของประเทศชาติครับ
อ้าว แล้วไม่ประชาชนมีข้างไหนกัน
ข้างนายทุนไงครับ
อ๋อ
ข้างนายทุนที่แบ่งประชาชนให้แตกแยกกันแล้วปกครองมันไม่มีนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวามันมีแต่ฝั่งคนที่เป็นคนรวยกับคนจนที่คนรวยกุมอำนาจกุมเสียงกุมทรัพยากรส่วนใหญ่ของประเทศไว้และเมื่อไหร่คนจนจะลืมตาอ้าปากเขาก็กลัวว่ามันจะทำให้ผลประโยชน์ของเขาหายไป
ครับ หัวหน้าพรรคคุณและอดีตหัวหน้าพรรคคุณไม่ใช่นายทุนเหรอครับ
ไม่ใช่ครับนายทุนของเราคือประชาชนทุกคนหัวหน้าพรรคของผมคือคุณทิมพิธา
ครับ
อดีตหัวหน้าพรรคคือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นนายทุนไหมเขาก็บริจาคเงินแต่คุณคุณทิมเนี่ยเท่าที่ผมจำได้
อ๋อ
บริจาคประมาณล้านหรือสองล้านเองถ้าเทียบกับพรรคการเมืองที่ใช้เงินเป็นร้อยล้านในการหาเสียงในการดำเนินกิจการของพรรคการเมือง
ครับ การเป็นนักการเมืองต้องมีสตังค์ไหมครับ
ไม่จำเป็นครับแต่ถ้ามีก็ดีแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเพราะสุดท้ายแล้วตัวพรรคการเมืองเองเนี่ยก็จะได้รับเงินสนับสนุนจากกกตอยู่แล้ว
ครับผม
ในการที่จะทำงานการเมืองและตัวพรรคการเมืองเองก็สามารถเปิดรับบริจาคหรือขายของชำร่วยเพื่อหาเงินเข้ามาในพรรคการเมืองได้ซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยพรรคก้าวไกลก็ได้เงินบริจาคมาประมาณสิบสองล้าน
ครับ
ก็ถือว่าเยอะที่สุดในการบริจาค
ผมก็จะพยายามไป balance ทุกๆที่นะครับทั้งในฝั่งของรัฐบาลฝั่งของฝ่ายค้านฝั่งของผู้สมัครหน้าใหม่ฝากอะไรแบงค์รัฐบาลไหมครับ
อ่าอ่า ฝากถึงรัฐบาลเหรอครับตั้งใจทำทุกอย่างเพื่อประชาชนนะครับถ้าไม่มีความสามารถก็ลาออกเถอะครับ
ครับ สุดท้ายแล้วครับมีความมั่นใจมีความจริงใจขนาดไหนต่อประชาชนในพื้นที่ของคุณเพชรครับ
เรียกว่าความมั่นใจกับสำหรับประชาชนเนี่ยมั่นใจมากๆนะครับเพราะว่าผมเองก็เป็นคนที่เกิดและเติบโตอยู่ในเขตจตุจักรหลักสี่เนี่ยมา ยี่สิบ กว่าปีตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด จนตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าในพื้นที่เรามีปัญหาและการที่เรามองเห็นปัญหาแต่เราปล่อยเฉยหรือหลับตาโดยที่ไม่คิดจะมองปัญหาในขณะที่เรามีความสุขสบายแล้วเราคิดว่าเราสามารถมีกำลังที่ลงมาช่วยแก้ไขปัญหาได้เราเคยเห็นแล้วนะครับว่าผู้แทนหลายๆคนที่มาเป็นปากเป็นเสียงแทนเขาอยู่ในพื้นที่มาไม่รู้กี่สมัยเดินเข้าไปรับทราบปัญหามาไม่รู้กี่ปีแต่สุดท้ายปัญหามันก็ไม่เคยเกิดการแก้ไขวันนี้ผมเลยเสนอตัวมาเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่อยากจะให้คุณที่ชมอยู่ในรายการวันนี้และเป็นคนในพื้นที่จตุจักรหลักสี่ได้ลองดูครับว่าคนที่ไม่ได้เป็นนักการเมืองอาชีพจะรู้ปัญหาและแก้ปัญหาได้ดีกว่านักการเมืองหรือเปล่าแค่หนึ่งปีถ้าคุณไม่ชอบคุณก็ไปเลือกคนอื่นได้ผมขอโอกาสหนึ่งปีผมจะทำให้ดูครับ
และคุณเพชรคิดว่าการเมืองเป็นเรื่องของใครครับ
เป็นเรื่องของทุกคนครับถนนจะดีไฟจะติดรถจะไม่ติดหรือเงินในกระเป๋าคุณจะมีมากหรือน้อยมันเป็นเรื่องของการเมืองทั้งนั้นนะครับ
คุณเพชรครับเขาบอกไว้ว่าไม่เป็นกลางอยู่ข้างประชาชนแต่ผมครับยังยืนยันนะครับว่า
ยืนข้างประชาชนครับ
KongStory เป็นกลางทุกๆเรื่องทั้งเรื่องธุรกิจและการเมืองที่เกี่ยวข้องกับวิถีของพวกเรานักธุรกิจนะครับท่านใดประสงค์ต้องการจะนำเสนอความคิดและมุมมองติดต่อมาได้อย่างเต็มที่เลยนะครับอุ้ย
ครับ ครับผม
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาอีกคันแล้วมาอีกคันสุดยอดครับคนนี้ผมขอแนะนำเลยครับรู้จักเป็นการส่วนตัวสนิทมากครับเพชรกรุณพลเบอร์หกครับ
อุ้ย